สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีธนู ลัคนาธนู ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ช่วงปลายสัปดาห์ปลายปลายเดือน สัปดาห์ปลายเดือนของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ มาดูกันนะคะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ อืม Ten of Wands งานเยอะ งานเยอะ งานหนักแบกภาระในเรื่องของงานเอาไว้นะคะ ในช่วงนี้เนาะ งานถาโถมเข้ามานะคะ สิบไม้นะคะเป็นลักษณะของการต้อง เอ่อเร่งมือทำงานในช่วง สัปดาห์ปลายเดือนนะคะ ปลายเดือนนี้นะคะ งานค่อนข้างเข้ามาเยอะนะคะ แบบเป็นลักษณะของคนที่อาจจะมีเป็นหัวหน้างาน หัวหน้าแผนก ก็เลยทำให้ต้องรับภาระในเรื่องของงานมากกว่าเป็นปกติเนาะ และช่วงนี้ก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพในอาการปวดคอบ่าหลังเนี่ย ในเรื่องของการแบกภาระก็อาจจะปวดหลัง ทำงานหนักนั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้นานนะคะ ก็อาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้ก็ให้ระมัดระวังดูแลตนเองด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ มาดูกันต่อนะคะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ว้าว The Hierophant คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะคะ The Hierophant เป็นไพ่พระเนาะ คุณอาจจะช่วงนี้อาจจะสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเนาะ หรืออยากทำบุญอยากเข้าวัดเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของวันพระพอดีด้วย เป็นวันพระใหญ่นะคะ วันวิสาขะเนาะ บางคนอาจจะเข้าวัดนั่งสมาธินะคะ ช่วงนี้ดีมากเลยเนาะ การนั่งสมาธิมันทำให้คุณมีสติเนาะ มันทำให้คุณมีสมาธินะคะ ไม่ว่างานจะหนักแค่ไหนคุณก็สามารถ สร้างสรรค์ผลงานและฝ่าฟันมันไปได้นะคะ ช่วงนี้ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดูแลให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ช่วงนี้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตานะคะ ทำอะไรติดขัดปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านหรือที่ทำงาน คนที่อาวุโสกว่าเรานะคะ ท่านเมตตาเมตตาเรานะคะ ท่านอาจจะให้งาน อืม The Moon The Moon มันเป็นลักษณะของอืมอารมณ์ที่ขุ่นมัว วิตกกังวล เนาะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของคนที่ทำงานในช่วงกลางคืน เอ่อ เลยทำให้แบบว่ามีกิจกรรมในช่วงกลางคืนเยอะอะ หรืออาจจะใช้ความคิด อาจจะใช้จินตนาการสร้างสรรค์ผลงานในช่วงกลางเวลากลางคืนทำงานในช่วงกลางคืนก็ได้ หรืออาจจะเป็นความคิดที่ มันอยู่ในจิตใจลึกๆของคุณอ่ะเหมือนคุณหวาดกลัวอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเป็นลักษณะของ The Moon ก็อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัส มีจิตใต้สำนึก หรือเป็นคนที่มีเซนส์แรงในช่วงนี้เนาะหรืออาจจะเป็นลักษณะของเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านก็ได้นะคะ ก็ช่วงนี้สวดมนต์ไหว้พระก็ อธิษฐานแผ่เมตตาให้เจ้าที่ด้วยนะคะ มาดูกันต่อนะ สิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดกับคุณคนที่เกิดราศีธนูลัคนาธนูวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ อืม judgment judgment เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมเนอะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วประมาณประมาณนั้นนะคะ เป็นลักษณะของอืมสิ่งที่คุณทำเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีเนี่ย เขาบอกว่าสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทางหรือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขารับรู้เขารับทราบเขาได้รับบุญกุศลที่คุณได้ทำเอาไว้นะคะ ที่คุณได้ทำมาเนี่ยเขาได้รับ แล้วตอนนี้เหมือนชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้น เรื่องต่างๆมันกำลังจะคลี่คลายแล้วก็กลับร้ายกลายเป็นดีประมาณนี้นะคะ หรือคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ทรัพย์สินมรดก นะคะ อาจจะเป็นเงินอาจจะเป็นที่ดินอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะ ดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของการงานทุกอย่างมันก็กำลังจะ คลี่คลายนะคะกำลังจะดีขึ้นนะคะ ว้าว Page of Swords Page of Swords เป็นลักษณะของคนเด็กดื้อหน่อย เด็กดื้อ คนที่ชอบเอ่อมีทิฐิ แต่เขาเป็นคนฉลาดนะ เขาเป็นคนฉลาด เป็นคน ทันเกมอ่ะ เป็นลักษณะของคนที่คิดอะไรแบบ คิดคิดทันคนอื่นอ่ะ มีอาจจะไม่ไม่ได้ถึงขนาดมีเล่ห์เหลี่ยมหรอกนะ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบ ชอบเอาชนะเนาะ Page of Swords เป็นเด็กดื้อเนาะ เป็นคนชอบเอาชนะ แล้วก็ลักษณะของอืม judgment เนาะ judgment มันจะเป็นในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะ หลังจากที่ชีวิตของคุณอ่ะ มีปัญหาที่สะสมมานานเนาะ ตอนนี้มันเหมือนแบบคุณดำเนินมาจนถึง จุดที่บรรลุถึงเป้าหมายของชีวิตแล้ว สิ่งที่รอคอยของคุณกำลังจะสำเร็จนะคะ ในช่วงนี้เนาะ อุปสรรคที่ต้องเจอก็อาจจะ คนที่ ลูกหลานบริวาร หรือคนที่ทำงาน คนที่อายุน้อยกว่าเนี่ย คนนี้เขาจะเป็นนิสัยชอบเอาชนะ ดื้อๆหน่อย ชอบเถียงประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เงินนะ เงินที่ มาจากทรัพย์สินบรรพบุรุษ เงินตกเบิก เงินเบี้ยเลี้ยงประมาณนี้นะคะ ได้รับมรดกก็เป็นไปได้นะคะ ช่วงนี้ทำทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย เออ ช่วงนี้เหมือนเขาให้ขยันเนี่ย ให้ขยัน ให้ตั้งใจทำงานนะคะ การทำงานของคุณก็จะได้มาซึ่งเงิน แต่ต้องตั้งใจทำงานนะ ต้องขยัน ต้องหมั่นเพียรนะคะ ดูกันต่อนะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนราศีธนูนะคะ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ อืม เก้าถ้วย ชีวิตของคุณมีความสุขดีนะ มีความสุข อยู่บน เขาเรียกว่าอะไร อ่า ที่ความ ความสร้างสรรค์ ความคิดที่คุณอยากมีอยากเป็นอยากได้เนี่ย เหมือนตอนนี้คุณมีแล้ว คุณมีแล้วซึ่งความสุขอะ ความสุขเข้ามาหาคุณ ถ้วยมันหมายถึงความสุข ความรักเนอะ ช่วงนี้อาจจะมีความรักเข้ามาให้คุณเลือกก็ได้ เข้ามาให้คุณเลือกเยอะ หรือช่วงนี้อาจจะเป็นในช่วงของการสังสรรค์ เฮฮา ปาร์ตี้ เจอเจอสังคม เพื่อนฝูง กินเลี้ยง ดื่มกินแบบนี้ก็ได้นะคะ ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะคะ อาจจะไปพบเจอเพื่อนฝูง พบเจอเพื่อนเก่า หรืออาจจะไปท่องเที่ยวเนี่ยท่องเที่ยวเนี่ยแบบเนี้ย เที่ยวทะเล เที่ยวในที่ติดน้ำแบบเนี้ย แล้วทำให้คุณมีความสุขนะคะ ว้าว เจ็ดเหรียญนะคะ Seven of Pentacles เงินที่คุณรออยู่ เงินที่คุณเคยลงทุน ลงแรง ทำงานไปแล้ว ตอนนี้มันกำลังจะกลับมาเป็นผลประโยชน์รายรับในเรื่องของการเงิน แต่ช่วงนี้เหมือนคุณหยุด เงินตรงนี้มันหยุดอยู่ มันหยุด มันรอ มันนิ่งนะคะ ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคะ คุณกำลังจะได้ผลตอบแทนในการลงทุนที่คุณเคยทำทำลงแรงไปแล้วเนี่ย มันกำลังจะตอบละ ตอบกลับมาเป็นผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินเนาะ อาจจะเป็นเงินหุ้น เงินกองทุนก็ได้นะคะ เงินค้ำประกัน เงินปันผลอะไรประมาณนี้ที่คุณกำลังจะได้รับในช่วงนี้นะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควรด้วยนะคะ ว้าว ห้าดาบ เอ้ย ห้าคทานะคะ เป็นลักษณะของการวุ่นวาย อืม อาจจะมาจากเรื่องของเอกสารงานคนในช่วงนี้นะคะ เป็นเรื่องของการถกเถียง ทะเลาะเบาะแว้งก็ได้ ในกรณีที่เราอารมณ์ร้อนเนอะ ก็อย่าใจร้อนนะคะ เนอะ ช่วงนี้เจอเจอใคร ผู้คนที่เข้ามาอาจจะแบบงานเยอะเนอะ งานเยอะในช่วงของสัปดาห์นะคะ งานเยอะ คนเยอะ เรื่องเยอะนะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของเอกสารที่ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ดูกันต่อนะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ คนราศีธนูลัคนาธนูนะคะ อืม ห้าถ้วยเป็นลักษณะของการอาลัยอาวรณ์อยู่กับเรื่องเดิมสิ่งเดิมเนาะ มันเหมือนแบบคุณยังหยุดนิ่งอยู่กับ สภาวะเดิมๆที่มันเหมือนคุณจมอยู่กับอดีตอดีตที่มันเคยล้มไปแล้วพังไปแล้วจบไปแล้วแต่คุณยังหวนคิดถึงอยู่จริงๆแล้วมันมีความสุขที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะมันมีสองถ้วยรอคุณอยู่นะ อืมเขา เหมือนประมาณว่าอยากให้คุณ ออกจาก ความคิดเดิมๆได้แล้วแล้วก็หันไปสู่ไปมองโลกกว้างนะมันมีสิ่งต่างๆรอคุณอยู่อีกมากมายนะคะให้คุณแบบดำเนินชีวิตต่อไปข้างหน้าดีกว่าที่จะไปนั่งอาลัยอาวรณ์กับเรื่องที่มันผ่านไปแล้วนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะเป็นแค่ช่วงหนึ่งที่กลับไปหวนคิดก็ได้นะคะ หรือบางทีมันอาจจะมาจากความฝันน่ะมีเดอะมูนบางทีมันอาจจะแบบฝันถึงเรื่องเก่าฝันถึงสิ่งเดิมๆฝันถึงคนเก่าก็เลยทำให้คุณแบบกลับไปคิดถึงเรื่องเดิมๆในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เนาะ มา ว้าวหกเหรียญนะคะเป็นลักษณะของการให้และการได้รับโดยเท่าเทียมกันเนาะประมาณว่าช่วงนี้คุณอาจจะอยาก บริจาคทรัพย์บริจาคเงินทำบุญทำทานนะคะช่วงนี้มันอาจจะมีโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆในชีวิตเข้ามาก็ได้นะคะอาจจะมีคนให้การให้โอกาสกับคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของเงินเนาะเงินที่อาจจะมาได้มาจากในทรัพย์สินมรดกที่ดินหรือบรรพบุรุษหรือได้มาจากครอบครัวก็เป็นไปได้มีครอบครัวให้โอกาสกับคุณในเรื่องของการเงินเนาะมันเป็น Six of Pentacles เป็นไพ่หกเหรียญนะคะเงินที่ได้มาจากครอบครัวเงินที่ได้มาจากผู้อุปการะคนดูแลคนที่อยากให้อยากให้คุณประมาณนี้นะคะหรือช่วงนี้คุณอาจจะอยากมีเงินแล้วมีเงินตกเบิกเงินตัวนี้ที่ได้รับมาแล้วเนี่ยก็อยากไปทำบุญช่วงนี้ทำบุญบริจาคทรัพย์บริจาคทานก็จะทำให้แบบหนุนนำชีวิตของเราให้ แบบทำบุญบางทีมันไม่ได้เรื่องของ ของบุญหรือเรื่องของพุทธศาสนามันก็อาจจะมีพอเราได้ทำได้จ่ายได้ได้แบบให้อะเนอะเป็นการให้มันก็มีความสุข มีความสุขทางใจมันก็เป็นบุญแล้วนะคะในแค่นี้เนาะโอเคนะคะราศีธนูลัคนาธนูเราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอให้รับไว้เป็นพลังงานดีๆพลังงานบวกๆนะคะอันนี้อันไหนที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปหรืออันไหนที่คิดว่ารับได้อันนี้อย่างนี้การทะเลาะเบาะแว้งก็ถือว่าพี่ไพ่ออกมาเตือนช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์ทำอะไรให้มีสตินะคะโอเคนะคะวันนี้ Magic Tarot by Kitty นะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ